ครับนี่ครับ เอ่อ ไฟไหม้อ้อยนะครับ ก็คืออย่าง อย่างที่บอกครับ เคยเฮ็ดคลิปให้เบิ่งนะครับว่า เป็นหยังคือต้องเผาใบอ้อยนะครับ หลังจากตัดอ้อยเสร็จนะครับ นี่ครับ เนี่ยผมบ่เผาใบนะครับ ก็คือสิให้มันเป็นปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยอินทรีย์นะครับเนาะ ก็คือไว้ใบไว้นะครับ เห็นว่าไว้ใบไว้เสร็จปั๊บสิให้มันได้เป็นปุ๋ยเนาะ แล้วก็หญ้าสิบ่ขึ้นครับ ก็ดันมีคนไปเผานะครับ ก็เลยลุกลามนะครับ ก็เสียหายไปหมดนะครับ ทั้งแปดไร่นะครับ ก็การแก้ปัญหาก็ต้องนี่แหละครับ เอาเลื่อยตัดหญ้านะครับ มาตัดออกให้หมดนะครับ มันก็สิโป่งขึ้นมาใหม่นะครับ แต่ว่าก็เสียหายนะครับ นี่นะครับ ครับ ลุก ลุกลามไปหมดนะครับ เพราะว่ามันหน้าแล้งนะครับ ฝนก็ทิ้งช่วงนะครับ ก็เลยเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ